สวัสดีเจ้า
ดีเจ้า น้อง WeingPing เจ้า น้อง WeingPing เจ้าพูดก่อน
น้องและพินดาว
วันนี้น้อง WeingPing จะทำเมนู เมนูจากอะไรคะ
มนุษย์ไทย
เมนูจากไข่ค่ะ วันนี้จะทำออมเล็ตนะคะ ออมเล็ตเป็นอาหารเช้าที่โปรดปรานมากของน้อง
น้องแดนพิ
น้อง WeingPing ผู้ช่วยแม่ครัววันนี้
ง
อุปกรณ์นะคะก็มีอะไรคะ บอกแม่ก่อน
บัวทอน
อะไรคะ
บัวทอน
ไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยตอบ เดี๋ยวค่อยตอบแป๊บนึงพูดก่อน เครื่องปรุงก็มีหอมหัวใหญ่
มอใหญ่
พูดชัดๆลูก
หอมใหญ่
หอมหัวใหญ่พูด
หอมหัวใหญ่
ค่ะ หอมหัวใหญ่ป้าป้าเรียกว่าอะไรคะสวี
และ ดิบ
สวีอะไร
ดิบหน่อย
สวีเบอร์
นี่เบอร์
อ่า ต่อไป
ทำไม
อะไรอีกคะ
ไม่เธอเท
มะเขือ มะเขือเทศ น้อง WeingPing ชอบกินไหม
จ้า
ชอบกินนะคะ แล้วก็ มาการีเน่
มาตาลีเน่
ตอกไข่เลยนะคะ แม่ครัว แม่ครัวใจร้อนละ หิวแล้วใช่ไหมอ่ะตอกเลย ระวังนะคะ ระวังนะ เห็นไหม เก่งจังเลย ตอนนี้น้อง WeingPing เป็น เอ็กซ์เพิร์ท แล้วนะคะ เรื่องการตอกไข่ อ่า เบาๆเบาๆ อย่าทำเปลือกมันตกลงไปนะคะ ยิ้มด้วยสิ ยิ้มด้วยสิ ได้ไหม ได้หรือยัง อย่าทำเปลือกตกลงไปมาเอาเปลือกให้แม่ก่อน วาย ตกลงไปแล้ว อ่า หมดแล้ว เมื่อกี้ก่อนหน้านั้นน้อง WeingPing ตอกไปแล้วหนึ่ง หนึ่งฟองนะคะ เราทำไข่สองฟอง WeingPing นั่นแหละไปเอามาแล้ว ค่ะ แล้วมานี่เอามาให้แม่แมวแล้ว พาเช่นมือมาให้แม่แมว
ตอนเอาไว้ตรงนี้แม่แมวเอาไว้ตรงนี้
จ้า
ลืมมันนาย
WeingPing ไม่ได้นะคะนี่ น้อง WeingPing คนไข่ ตั้งใจคนด้วยลูกร้องเพลง ร้องเพลง I love you ด้วย
ร้องเพลงไทยในท่อทอ
ใครในโทโทก็ได้อะ
ไทยในท่อทอ
พูดเสียงดังๆ
มัน
ร้องให้เสียงดังๆ
มันร้อนหน่อย
แม่ร้องไม่เป็นใครในโทโทแม่ร้องเพลงแต่เพลง
เธอในเธอทอไทยในท่อทอดูติดดูปู
อ่า
ไทยในท่อทอ
ใครในโทโท
ไทยในท่อทอดูติดดูปู
อ๋อ
In the back, to get in the back.
โอ้ ดำน้ำนะคะนี่เหรอ ร้องเพลงภาษาเยอรมันเหรอ ร้องเพลงภาษาไทยดูสิจันเอ๋ยจันเจ้าไหม
เอ้ยจันเจ้าเธอได้
ขอแกงขอแหวน
เห็นเดินเดิน
พูดเสียงดังๆ
เดินเธอเธอฉันเธอมาให้นอนเธอนั่น
ให้ข้าขี่กันลูก
ไท ย
ขอเก้าอี้
เธอได้ ให้นอนเธอ
ข้านั่งนั่ง
นอน
ขอเตียงตัง
เดิน จันให้นอน
ให้น้องค่ะ
แม่ไม่รอ
เอาไม่ร้องก็ได้ไม่เพียงก็ร้องสิคะ
เอ เอโตไต
ร้องให้จบก่อนจันไอจันเจ้าให้จบก่อนค่ะ
เอเอจันเจ้าโตเท้าเท้าแดง วันเธอเด วันเธอเธอฉันเธอแม่ให้นอนเธอดี
ขอ
เธอยายเจิดให้นอนเธอนาน
มั่วแล้วเอ้ยWeingPingนี่
ทนเจ็บมา
คนเสร็จแล้วต่อไปอ่ะ มะเขือเทศนะคะซอยมะเขือเทศด้วยกัน
จะทำเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
ง
บอกให้ เดี๋ยวให้WeingPingซอยอันเล็กๆโอเค
จ้า
ระวังมีดนะคะ ระวังมีดนะอ่ะ ซอยเลยนะคะ
ในกันไหน
ซอยตรงนั้นเลยลูก ได้ไหมขยับมาตรงนี้หน่อยขยับมาตรงนี้หน่อยตรงนี้มันลื่น อุ้ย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  เอาเละๆเลย เดี๋ยวเราไม่ต้องผัดนาน โอเคไหม โอเคไหม
จ้า
พี่พี่ลองเล่าดูซิเมื่อวานไปไหนมาลูก เมื่อวานเราไปไหนมา
ไปที่
ไปที่ไหน อันนี้ไม่เอาเดี๋ยวแม่บอกก่อนอันนี้เดี๋ยวมันแสบตาอันนี้ มะเขือเทศ
ผมพิงทำนี้ ทำอันเล็กๆนะ
พูดเพราะๆ
นี้นะ
พูดเพราะๆแม่แมวจ๋า
แม่แม่จ๋า
แม่แมวอะไรคะ
แม่แม่จะทำอันนี้อันเล็
ไม่ใช่แม่แมวไม่ใช่แม่แมวค่ะพูดใหม่พูดกับกล้อง
กๆ
ฮะ แม่แมวอะไรคะ
แม่แมวชื่อว่า ชื่อว่าแม่ ชื่อว่ามาม่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หมาม้า
อืม
อ้าวต่อไประวังนะคะหอมหัวใหญ่ที่แม่บอกเขาแล้วมันจะทำไมคะแสบอะไร
อืม เจ็บจ้า
แสบตาWeingPingระวังนะ จะซอยไหมคะ
ไม่สวย
ไม่ซอยให้แม่ซอยนะWeingPingซอยมะเขือเทศเป็นอันเล็กๆเลยลูก เห็นไหม มะเขือเทศนี่ต้องกินก็ได้นะลองชิมดูสิ ชิมตอนดิบๆก็ได้ กินเลย ล้ำก็เจ้า ล้ำเจ้าพูดก่อน
ลำจ้า
ล้ำขนาดเจ้า อุ้ย เร็วเร็วเร็ว
สิบ
ไม่เอาเช็ดนะคะผ้าเช็ดมืออยู่ไหนลูก
เนวนาย
แสบตาค่ะเป็นเพียงแสบตาไหม
ไม่แสบ เรียนพิงไม่แสบ
แสบนิดหน่อยไหม
ไม่แสบนิดหน่อยไม่แสบเรียนพิงไม่แสบ
แสบนิดหน่อยเถอะ ไม่แสบเหรอคะวายไม่แสบตาหัวหอมค่ะตาเดี๋ยวก่อนแม่ช่วยซอย ช่วยหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้อร่อย โอเคโอเคเอาซีกเดียวพอแล้วลูก อันนี้เก็บไว้ ไว้
จะทำไหน
จ้ะเสร็จแล้วอ่ะ
จะทำแม่แมว
ไม่ใช่แม่แมว
จะทำ
จ้า
แม่มันทันตัวจ้า
แม่แมวคนสวยจ้าจ้าอะไรนะคะ อะไรนะคะ
จะทำ
ทำอะไรนะคะ
ทำพอหอม
ทำหัวหอมโอเค เดี๋ยวเป็นพี่มาผัดตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่เอาหัวหอม ไปผัดก่อนนะคะแป๊บนึง แป๊บนึงWeingPingร้องเพลงให้กล้องก่อน
เออเออ น้ำพิงดินไทยเจียวจ้า
ยังไม่สุกค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วค่ะ ไม่ใช่ไข่เจียวลงเป็นอมเล็ต
มีไข่เจียวคนไหน
อยู่ตรงนี้ไงคะ
ไข่เจียวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะอ่ะดูดูให้คุณยายดูคุณยายค่ะดูนี่ค่ะเอาเอาลูกพรุนไว้ตรงนี้ลูกไม่เอาแล้ว ไม่กินแล้วพอแล้ว คุณยายขาออมเล็ตของน้องWeingPingเสร็จแล้วค่ะพูดก่อน
เล็กของน้องแรงพิงแต่ยาว
อ่ะ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่แค่ฉอบใส่ให้เอาไหม เอาไหมคะ เอาก่อนเอาก็เจ้า
น้ำเป็นพิงเต้า เอาแต่เต้า
เอามีดไปก่อนเดี๋ยวแม่เอาซ่อมไหม
มีตะไน มีพี่หมี
แล้วซ่อมอยู่ตรงไหนนี่
ในแก้วเป็นในเส้นแดง
น้องWeingPing จะกินอะไรนะคะ กินอะไรในแก้วเป็นในเส้นบอกหน่อย
กินนอนในแก้วเป็นในเส้นแดง
อ่า
เป็นบีบน้ำเอาชิมตัวแทบ
จ้ะน้องWeingPing เก่ง
Toto, das kleine Monster.
Buh, buh, ich bin ein kleines Monster. Oh.